ถ้าหากจะบอกว่าบทของก๊วยเจ๋งต้องเป็นหวงเย่อหัวเท่านั้น และบทของจันเจ้าก็ต้องเป็นของเหอเจียจิ้งเช่นกัน ถ้าเช่นนั้นก็คงต้องบอกว่าบทของจอมโจรกลิ่นหอมอย่างชอลิ่วเฮียงก็จะเป็นใครไหนอื่นไปไม่ได้ นอกจากเจิ้งเส้าชิวคนเดียวเท่านั้น เพราะด้วยรูปร่างที่ดูสูงสง่า ใบหน้าแววตาที่กรุ้มกริ่มดูเจ้าชู้ และบุคลิกที่ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เขาจึงเป็นเหมือนดังชอลิ่วเฮียงตัวจริง ที่หลุดออกมาจากจินตนาการของผู้เขียน อย่างโกเล้งยังไงอย่างนั้นเลย ไม่เพียงแต่ซีรีส์กำลังภายในเท่านั้น ที่เขาสามารถแสดงมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แม้แต่ซีรีส์ในแนวสากล เขาก็ได้ฝากผลงานในระดับตำนานไว้อย่างมากมายหลายเรื่องด้วยกัน เช่นบทของติงไห่จากซีรีส์เจ้าพ่อตลาดหุ้น ซึ่งสร้างปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตะลึง ด้วยการที่ชื่อตัวละครของติงไห่ได้สร้างผลกระทบต่อตลาดหุ้นของฮ่องกง ในแบบที่หาคำอธิบายไม่ได้ ที่เรียกว่าติงไห่เอฟเฟกต์นั่นเอง หมายเหตุ ติงไห่เอฟเฟกต์เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด คือทุกครั้งที่มีซีรีส์เรื่องใหม่ของเจิ้งเส้าชิว ที่เล่นเป็นตัวละครติงไห่ในซีรีส์เจ้าพ่อตลาดหุ้น ออกอากาศตอนแรกเมื่อไหร่ จะส่งผลให้ตลาดหุ้นของฮ่องกงตกรูดอย่างระเนระนาดในตอนเปิดตลาดของวันรุ่งขึ้นทันที และมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด นอกจากผลงานทางด้านการแสดงที่ฮอตฮิตติดลมบนเสมอมาแล้ว ผลงานเพลงในซีรีส์เรื่องต่างๆ ที่เขาเป็นผู้ขับร้องด้วยตัวเองนั้น ก็กลายเป็นบทเพลงอันโด่งดัง ซึ่งเป็นที่รู้จักของแฟนหนังจีนทั่วโลกเช่นกัน เช่นเพลงชอลิ่วเฮียง จอมบงการ ลูกผู้ชายต้องสู้ และเจ้าพ่อตลาดหุ้นเป็นต้น และต่อจากนี้ไปคือเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตเขาครับ บทที่หนึ่ง ปฐมบท เจิ้งเส้าชิว นักร้องนักแสดงที่ได้ฉายาพระเอกตลอดกาลของวงการบันเทิงฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในครอบครัวที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยทั้งคู่ เขามีพี่น้องร่วมสายเลือดถึง สิบ คน และมีพี่ชายกับน้องสาวที่ติดมากับพ่อเลี้ยงอีก สาม คน เพราะแม่ของเขาได้แต่งงานใหม่ หลังจากที่พ่อแท้ๆของเขาได้เกิดล้มป่วยและเสียชีวิตไป ในตอนที่เขาเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น บทที่สอง บนเส้นทางการแสดง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนั้นเขาอายุได้ สิบหก ปี เขาก็ได้ไปสมัครเข้าคอร์สการแสดงหลายต่อหลายแห่งด้วยกัน รวมถึงชั้นเรียนการแสดงของชอว์บราเดอร์ส และได้ใช้ชีวิตหลังการเรียนจบ ด้วยการเป็นนักแสดงละครเวทีตามที่ต่างๆ รวมถึงการร้องเพลงประกอบโชว์ เนื่องจากเขามีเสียงร้องที่โดดเด่นมาก และด้วยรูปร่างหน้าตาที่ทั้งดูสูงสง่าและหล่อเหลา เขาจึงเริ่มได้รับบทสมทบในภาพยนตร์จอใหญ่ฉายโรงหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน เช่น The Black Killer หนึ่งเก้าหกเจ็ด และสมิงสาวเหยี่ยวมหากาฬ หนึ่งเก้าหกแปด เป็นต้น เรียกว่าเจิ้งเส้าชิว เข้าวงการมาด้วยการเล่นหนังใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นตำนาน ก็คือการเล่นเป็นพระเอกซีรีส์ของ ที วี บี เป็นหลักครับ บทที่สาม บนเส้นทางซีรีส์ทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ด้วยความโดดเด่นทั้งทางด้านการร้องและการแสดงของเขา ทำให้ไปเข้าตาผู้บริหารของ ที วี บี ที่ได้ชักชวนให้เขาเซ็นสัญญาเข้าสังกัด ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้ประเดิมผลงานกับ ที วี บี ด้วยการเป็นพิธีกรรายการเพลง และได้ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องแรก Family Love ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งด้วยความสามารถทางด้านการแสดง ทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปีนั้นด้วย ตามด้วยซีรีส์ In the Rain หนึ่ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ซึ่งเป็นซีรีส์สีเรื่องแรกของช่อง หลังจากที่ผลิตเป็นซีรีส์ขาวดำนับตั้งแต่ก่อตั้งสถานีมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ฟิล์มต้นฉบับของซีรีส์เรื่องนี้ได้ถูกไฟไหม้จนเสียหายทั้งหมดในช่วงกลางทศวรรษ เจ็ดสิบ ทำให้แอดไม่สามารถที่จะหา footage ใดๆมาประกอบคลิปได้ แม้จะได้เข้าสังกัด ที วี บี และได้เล่นซีรีส์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน แต่ก็เป็นได้แค่บทรองๆหรือเป็นแค่บทสมทบเท่านั้น จนกระทั่งเมื่อ ที วี บี คิดที่จะริเริ่มที่จะสร้างซีรีส์กำลังภายในจากบทประพันธ์ของกิมยง ตำนานอักษรกระบี่ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งเขาได้แสดงเป็นตัวละครถึงสามตัว นั่นคือเฉินเจียลั่ว ประมุขของพรรคดอกไม้แดง เฉียนหลงจอมจักรพรรดิ และฟู่คังอัน ผู้บัญชาการแปดกองธงของราชวงศ์ชิง ทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นมาทันที ตามด้วยการไปรับบทเอียบโกเสีย ประกบกับหลิวสงเหยินและหวงเหยียนเซินในซีรีส์เล็กเซียวหงภาคสอง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และซีรีส์ที่ทำให้เขาโด่งดังมากยิ่งขึ้น ก็คือซีรีส์ดาบมังกรหยก หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ประกบหวังหมิงฉวนและเจ้าหยาจือในบทเตียเมี่ยงกับจิวจื้อเหยีย ก่อนที่จะมารับบทยอดยุทธจักรร่างหอมในจอมโจรจอมใจชอลิ่วเหียง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งทำให้เขาดังทะลุเมฆในทันที ยิ่งเมื่อมันได้ไป on air ที่ไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มันก็ได้สร้างสถิติเป็นซีรีส์ที่ทำเรตติ้งสูงสุดของไต้หวันในปีนั้นเลยทีเดียว และบทแจ้งเกิดอย่างจอมยุทธหนุ่มผู้กรุ้มกริ่มที่รายล้อมด้วยสาวงามนับไม่ถ้วนอย่างชอลิ่วเฮียงนี่เองที่กลายเป็นภาพจำให้กับเขาเสมอมาที่ไม่ว่าจะมีนักแสดงชายคนไหนจะพยายามมาเล่นบทนี้แทนเขาไม่ว่าจะเป็นพานจื้อเหวินเหมียวเฉียวเหวยกัวฟู่เฉิงเริ่นเสียนฉีหรือแม้แต่ตี้หลุงก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถเทียบชั้นกับเขาได้เลยแม้แต่คนเดียวและเขายังได้กลับมารับบทชอลิ่วเหียงอีกหลายต่อหลายครั้งในเวลาต่อมาเช่นในซีรีส์ชอลิ่วเหียงเวอร์ชั่น ซี ที วี ของไต้หวันประกบนางเอกสาว สองพัน ปีอย่างหมีเสียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ชอลิ่วเหียงเวอร์ชั่น ที ที วี ของไต้หวันประกบกับนางเอกสาวจอมดุอย่างหยางลี่ชิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นอกจากนี้ยังมีในเวอร์ชั่นภาพยนตร์อีกสองเรื่องด้วยกันคือเทพธิดากระบี่จันทรา หนึ่งเก้าแปดสาม ประกบหลินชิงเสียและหนังฟันแหลกหรือชอลิ่วเฮียงภาคสมบูรณ์ หนึ่งเก้าแปดสาม ที่เขาได้เล่นประกบกับชีเส้าเฉียนนั่นเอง บทที่สี่ ทศวรรษ หนึ่งเก้ เก้าแปดสิบ ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อาจไม่ได้เป็นปีที่ดีนักสำหรับเจิ้งเส้าชิว เพราะหลังจากที่อยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดครึ่งหลังของทศวรรษ เจ็ดสิบ กับซีรีส์ในระดับตำนานอย่างดาบมังกรหยกและชอลิ่วเฮียง เขาก็เข้าสู่ช่วงขาลงหนักๆ กับซีรีส์ Five Easy Pieces หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่แม้จะมีนักแสดงดังๆของช่องแห่มาร่วมงานกันจนแทบล้นจอ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเอง เจิ้งอี้หลิง ซือสิว หลินจือเสียง และหวงจินเซิน แต่ซีรีส์ก็ถูกตัดจบที่แค่ สามสิบ ตอนเท่านั้น จากที่เคยตั้งใจว่าจะถ่ายทำด้วยจำนวน อี พี ทั้งหมดกว่า แปดสิบ ตอน เนื่องจากเรตติ้งไม่ดี เขาจึงได้พักเบรกจากงานทีวี เพื่อที่จะไปรับเล่นหนังใหญ่ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยซีรีส์เรื่องเด่นๆ ที่น่าสนใจของเขาในช่วงนี้ก็มีอย่างเช่น ประกบเจ้ายาจือกับหลี่เลียงเวยในซีรีส์รักระหว่างรบ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก่อนที่จะกลับมาปังอีกครั้งด้วยการเล่นประกบกับนางเอกคู่ขวัญอย่างเจ้าหยาจือในซีรีส์ประกาศสิทธิ์เหยี่ยวพญายม หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ที่ดังขนาดทำให้ถนนของฮ่องกงว่างในคืนที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศ ไอ้หนุ่มเฮงระเบิด หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก่อนที่เขาจะออกจาก ที วี บี ไปเพื่อไปรับงานหนังและซีรีส์อิสระ เช่นชอลิ่วเฮียง หนึ่งเก้าแปดห้า ของ ซี ที วี ไต้หวัน และขงเบ้งเวอร์ชั่นของ เอ ที วี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ประกบกับแมวหลวงจันเจ้าในอนาคต อย่างเหอเจียจิ้งนั่นเอง ก่อนที่เขาจะกลับมายัง ที วี บี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กับซีรีส์เทพเจ้าหวังต้าเสียน ประกบกับเสียเสียน เติ้งชุ่ยเหวิน และโอหยางเพ่ยสัน เขามีผลงาน ที วี บี ซีรีส์ที่เหลือในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ดังต่อไปนี้ ตู้ซินอู่ ทศด็อกเตอร์สุนยัตเซน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ประกบเยิ่นตะหัว หลิวเจียหลิง และโจวไห่เมย Behind Silk Curtains หนึ่งเก้าแปดแปด ที่ขนดารามากันแทบหมดช่อง ทั้งซิวซู่เจิน เจิ้งเส้าชิว หวังหมิงฉวน หยางฉิน กัวจิ้นอัน เหอเหมยถิง เวินเจ้าหลุน หลอเจียเหลียง หงเย่อหัว กวนหลี่เจีย หลิวเจียหลิง เหลียงเฉาเหวย เยิ่นตะหัว หลีเหมยเสียน หลี่เหลียงเวย เกาสง อูม่งตะ โดยเฉพาะอาซิงที่เรื่องนี้เล่นบทร้ายอีกแล้ว และแน่นอน สีแงแก่เช่นเดิม จัดหนักเรื่องนักแสดงขนาดนี้ ทำไมแอดหาชื่อไทยของหนังไม่เจอ ช่องสามไม่ยอมนำเข้ามาฉายเลยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ดับเครื่องชน หนึ่ หนึ่งเก้าแปดแปด ประกบหลอเจียเหลียง เจิงเจียง และกัวจิ้นอัน บทที่ ห้า ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่เพียงแต่ตัวละครอย่างชอลิ่วเฮียงเท่านั้นที่เขาได้สวมบทมันหลายต่อหลายครั้ง ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เขาได้เล่นอยู่หลายเวอร์ชั่น และมันดูช่างเป็นบทที่เข้ากับเขาอย่างถึงที่สุด นั่นคือบทของจักรพรรดิเฉียนหลงนั่นเอง และเฉียนหลงจอมจักรพรรดิ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่เขาเล่นประกบกับเจ้าหยาจือ ก็เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับองค์เฉียนหลงที่ทั้งดูสนุกและน่าประทับใจ แม้ว่าเจิ้งเส้าชิวจะแจ้งเกิดและโด่งดังมาอย่างยาวนานกับบทพระเอกในหนังกำลังภายใน แต่แท้ที่จริงแล้วเขาสามารถเล่นซีรีส์แนวสากลได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้หนังในแนวย้อนยุคเลย และยุคทองในหนังจีนสากลของเขาก็ได้มาถึงจุดสูงสุดในยุคต้นทศวรรษ เก้าสิบ นี้เองครับ เริ่มต้นด้วยหนังจีนชุดที่กลายเป็นตำนานของวงการบันเทิงฮ่องกง เจ้าพ่อตลาดหุ้น หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่เขาสวมบทของผู้ชายใจสร้างชนิดไม่เหลือคราบของคุณงามความดีที่เขาได้เคยสร้างไว้ในบทจอมยุทธผู้ทรงคุณธรรมในซีรีส์เรื่องก่อนๆเลย นั่นก็คือบทของติงไห่ชายผู้ชั่วช้าบริสุทธิ์ที่ได้ให้กำเนิดเหล่าลูกชายที่เลวได้ไม่แพ้พ่อเอาซะเลย นอกจากสร้างความโด่งดังในระดับตำนานแล้ว หนังยังได้สร้างผลกระทบในด้านต่างๆให้กับทั้งนักแสดงและสังคมของคนฮ่องกงอย่างมากมาย นอกจากปรากฏการณ์ติงไห่เอฟเฟกต์ที่ทำให้ตลาดหุ้นของฮ่องกงต้องเกิดความโกลาหลทุกครั้งที่มีซีรีส์เรื่องใหม่ของติงไห่หรือพี่เจิ้งของเรา on air แล้ว มันยังได้สร้างผลกระทบทางด้านอารมณ์ให้กับคนฮ่องกงอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เริ่มต้นด้วยนางเอกของเรื่องอย่างหลันเจียอิงที่ไม่สามารถเอาตัวเองออกจากบทของอเหมยจนทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตเหมือนอย่างที่อเหมยเป็นในตัวซีรีส์อย่างไม่มีผิดเพี้ยนจนต้องเสียชีวิตไปอย่างน่าอนาถในภายหลังเนื่องจากหลายๆปัญหาที่รุมเร้าแต่ทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นที่บทของอาเหมยที่เธอเล่นไว้นั่นเองในส่วนของคนฮ่องกงก็ได้รับผลกระทบจากภาพความรุนแรงจากหนังโดยเฉพาะฉากที่เขาโยนบรรดาลูกชายลงจากยอดตึกจึงทำให้เกิดการร้องเรียนไปที่ ที วี บี กันอย่างไม่ขาดสายทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันอย่างยกใหญ่หลายฉากที่ผู้ชมทั่วโลกมีโอกาสได้เห็นถูกตัดออกจากเวอร์ชั่นที่ฉายในฮ่องกงเช่นฉากที่เจิ้งเส้าชิวล้างเลือดที่เปื้อนมือออกด้วยปัสสาวะของตัวเองเพราะมันเป็นฉากที่ดูโฉดชั่วเกินกว่าที่คนฮ่องกงจะรับไหว